สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ไป Chiangmai วันที่ 3เราทำคลิปก่อนหน้านี้ไว้ 2 วันแล้ว ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูฝากย้อนกลับไปดูด้วยนะคะ จะได้รู้สึกถึงความต่อเนื่องค่ะ และแผนในวันนี้นะคะ เราจะไปดอยสุเทพกับดอยปุย ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวออกจากห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากัน นี่คือออฟฟิศของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมนู่นเติมนี่เติมนั่น ง่ายๆ เข้าวัด คือสภาพก่อนออกจากห้องนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ เพราะวันนี้เราจะให้เขามาทำความสะอาดห้อง นี่ ตอนนี้เรากระเป๋าไป2ใบนะ เพราะเราขึ้นดอยไปนั่งคาเฟ่ อันนี้ของของเราสัมภาระ นี่ไป let's go จับเลย จริงก็มีผ้าตรงนั้นแต่ไม่ได้เอาจริงมันย้อนแสงปะไหนลองดิ เบิดจับที่ ไม่ได้ย้อน ก็ย้อนนิดหน่อยแต่ว่ามันไม่สวย ตอนนี้เราได้ออกจากที่พักแล้วนะคะ นี่เป็นของที่เราจะส่งกลับไปกรุงเทพเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขึ้นดอยแล้วมันจะ แบกออกไป เขาก้มหัวทุกคนเลยวะ เราเจอร้านน่ารักมาก อันนี้เป็นวัดนะที่เราคิดว่าจะมาเนาะ แต่ว่า not now not yet ไปดิ ไม่ข้ามหรอถนนไหน เออไปสิเดินทำไม มาละ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแดงนะคะ เราจะไปที่หน้ามอชอเมื่อกี้ถามเขาว่าไปดอย
You see, it's strange because he's
ปุย ไปแล้วกลับ
Muslim.
เขาให้ 800เหมา2คน
Like, uh,
Indonesia.
Yeah, Indonesia.
yeah,
Why don't go and back two way? I make it cheaper for you.
because like maybe we stay longer there. We don't know.
Longer 1 hour is more than enough to this temple.
Yeah, I know, but maybe we eat there. I'm not sure like how long we stay. Città dai nemici.
ตอนนี้เราเครียดเรื่องเงินมาก มันเกือบพันเลยอ่ะ แบบขึ้นไปกลับอ่ะ
Canale d'acqua che tira in
คิด ว่าถ้าขึ้นอย่างเดียว600อ่ะ แล้วกลับอีกอ่ะ มันน่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มันน่าจะถึงพันเลย ก็เดี๋ยวต้องไปต่อรองพวกราคาพวกเวลาอะไรกับเขา
Vedi com'era? Il muro era la città col muro, dovevano anche attraversare il fossato, era difficile. Così la città era protetta, se arrivava qualcuno con gli elefanti, con i cavalli, c'era un fossato.
ตอนนี้เราดิวกับลุงในราคาที่โอเคแล้วนะคะ
But if you know, for example, you know one master is enlightened,
ก็คือ จากตรงที่พักไปถึง ดอย
and then it's good if you also ask for help, if you are, especially if you are there.
ปุยดอยสุเทพ แล้วก็กลับมาที่พักอีก ทีเนี่ยเราได้ในราคา 700 2 คน
So if you don't know, then of course better you don't ask because you don't know who is entering.
ก็ ถือว่าตก ขาไปคนละ
If I don't know,
175 บาทขากลับ 175 บาท
I go to Kelimutu. I don't know what is.
ต่อคน
If I am the practitioner, my eyes, because some
ก็โอเคอยู่ เวลา ที่เราจะไปเขาจะ แวะพักให้ที่ละแค่1ชั่วโมงเท่านั้น
can see the spirit.
รวมกับ
But if I'm a normal person, Mountain Merapi, I don't know who are they.
เดินทางอีกประมาณ 2 ชั่วโมงก็ เป็น 2 ชั่วโมงก็เป็น 4 ชั่วโมง
They are good, they are bad, they.
ตอนนี้เที่ยง เราก็จะลงมาถึงประมาณ 4 โมง ครึ่งนะคะ
How is the meditation consciousness work if you
ประมาณ5 โมง
But one good thing the Chinese
Hold on to love, that is what I do now that I found you. And from above, everything's stinking. They're not around you. And in the night, I could be helpless. I could be lonely, sleeping without you.
Oh my god! Oh my god! Oh my god! หมอกไม่ทันอะ
Everything's complex. There's nothing simple when I'm not around You. But I miss you when you're gone. That is what I do. Hey, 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 and it's going to carry on. That is what I do.
ตอนนี้หนาว มากประมาณ 20 องศาได้ ที่ขับผ่านมา23 22 22โอ้ เอามาดูสิ โอ้ยหมอกโอ้โห แล้วเพราะว่า เราก็นั่งรถ ใครมันจะไปรู้นะคะทุกคนว่าฝนตก เกือบจะเอามาอยู่แล้ว
เบอร์หนูเบอร์อะไร ยิงเข้าแล้ว
สวัสดีครับพี่ครับพี่มาเที่ยวเหรอครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
สนใจให้ผมเป็นมัคคุเทศก์น้อยนำเที่ยวไหมครับค่านำเที่ยวแล้วแต่พี่จะให้เลยนะครับ
เอาไหมฮะ
แล้วแต่
อะไรนะ
แล้วแต่ก็ได้
ยังไงอะแต่ฝนมันตกอะ ยังไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะ 2:10เราจะไป <laughs> แล้วฝนดันตกอะ เออ ไปไหนอะ กินข้าว
Didn't think you'd ever stoop so low. Getting with the only girl you lousy root, it only makes me sick.
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าฝนมันจะหยุดตกเมื่อไหร่ แต่ว่ามันเบาลงนิดนึงแล้ว ตั้งนาฬิกาก่อน แต่ว่ามันบรรยากาศดีมากเลยนะฝนตกอ่ะ เช้ายาม
บ่ายสอง หิวหิวมาก
แต่มันถูกนะชามละ60 บาทเองอ่ะ ที่บ้านข้างวัดอะไรนะ190
เออ
Oh my god นี่ของเรานะคะผัดซีอิ๊วนะคะ
มันกระถังแล้วก็อร่อยวะ
ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันรู้สึกมา Chiangmai เป็นดวงฉันสุดๆอ่ะ
มันก็อร่อย
ข้าวเสร็จแล้วนะคะ อ้าว เออเนาะ นี่ไง เพิ่งกินข้าวเสร็จ วิวดีมากจ้า ไปค่ะทุกคน เป้าหมายในดอยนี้คืออะไร คือ การไปกินสตรอเบอรี่นะคะจะมีไหม แล้วลุงอยู่ไหนอ่ะ รถคันไหน คันไหน เขาไม่ใช่ เขาปิดหน้าต่าง คันนี้เปล่า I'm not sure. She's so baby. นี่บนดอย ดอยปุยนะคะ มันก็จะมีทางเป็นเหมือนตลาดนัดตอนเช้าแต่ตอนบ่ายไม่มีแดดเลย มีแต่ฝน เฮ้ย ถ่าย YouTube อะไม่ต้องพูดหรอ แบบ
รอกับรอ
เอ้ย อยากกินแอลมอนด์อบเนยอะอร่อยมาก หนูจ้ะ อุ้ย2 นาทีแล้ว น้องคนนี้ก็ได้กินสตรอเบอรี่อย่างสมใจแล้วนะคะคุณ40หมอกพวกหมอกพวกอะไรเยอะมากฝนตกนะคะ เอ้ยพาเดี๋ยวซื้อกระเป๋าสักใบหนึ่งด้วยนะ ใส่ของพวกที่ซื้อมา นอกจากที่เรา เอาไปส่งกลับบ้านนะคะ โอ้ยอยากได้พวกผ้าพวกอะไรมากเลยอ่ะ
ของพ่อใหญ่สุดด้วย
มันทำมาจากอะไรอะคะ
ข้าวเหนียวดำค่ะ แล้วเอามานึ่งแล้ว
อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม มันคือมิติใหม่ อร่อย ขอบ้าง หมดเลย เอออ๋อ เฮ้ยอร่อยนะ อร่อยปะ อืม จิดอยโคตรอร่อย ตอนนี้เราออกจาก ดอยอันนี้คือดอยอะไรวะ ดอยตุย ดอยปุย Next station ดอยสุเทพ ไม้ไผ่ใหญ่มาก ถ้าในคลิปบรรยากาศอย่างนี้ต้องเพลงอะไรขึ้น ไม่ใช่แม่กำปอง เพลงนี้เลย ฝากใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดท้องฟ้าหัวใจพี่จะไปถึงใจสุดท้ายแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบจะถึงขอลำพึงลำพันที่แม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัสสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดารา ถึงดอย สุเทพแล้วนะคะ ถึงดอยสุเทพแล้วนะคะ อากาศแจ่มใสใสใสได้ทุกที่นะคะ ดอยปุยหนาวกว่าเยอะเลย เออ ก็หนาวกว่า
นี่เดินนะด้านนู้นเป็นลิฟต์นะ
ขึ้นไหนนะ ขึ้นนี่ปะ
น้องอันนี้เดินขึ้นนะด้านนู้นเป็นลิฟต์นะลูก
อ๋อ
แล้วระฆังไปแขวนไหม
เฮ้ยตอนนั้นเรามาที่นี่กับอากัญญา ปามีพุทธ มาเจอลุงกี่โมงอะ 3:30อ๋อนั้นจาก ที่นี่ ระยะห่างจนถึง ดอยปุย ก็ประมาณ20 นาทีค่ะ แต่ตอนนี้อยากได้ห้องน้ำมาก
ชุดละ20ลูกไว้ข้างหน้า
อ่ะ
ขอความจ้าชุดละ 20
ชุดละ 20ใช่ไหมคะเอา 2 ชุดค่ะ
อันมันมีสองที่นะลูกมันมีสองจุดนะคะ
อันนี้เหมือนเขาบอกว่า บันไดที่เราจะขึ้นไปทางวัดนะมันมีกี่ขั้นนะ300 1,000 2,000 3,000ตอนนั้นพี่เคยมาซื้อร้านนี้ด้วย ทางไปสุขา ปวดฉี่จ้าอากาศหนาวกินน้ำเยอะ เอาอะไร อยากกินไง นั่นฝาก เข้าห้องน้ำเฮ้ยระวัง มีตังค์บอก น้องคนนี้ชิโทมีขี้เกียจขึ้น แต่ว่า <laughs> ก็จริงๆเราเคยขึ้นมาแล้วเนาะ เราก็เลยว่าตรงนี้ จะกลับแล้วนะจ้า ถึงที่พักแล้วนะจ๊ะไอ้ตู่ เราก็เข้าที่พักมาเก็บของมานอนมาทำบัญชีมาตัดคลิปแป๊บหนึ่งแล้วก็เราก็จะออกไปที่ ตลาดท่าแพใช่ไหม อีกรอบหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวต้องเอาเสื้อผ้าไปซักด้วยนะ เหนื่อยใช้ได้เลยแต่ดีนะผมชอบแบบพวก ตอนนี้เรากำลังจะออกไปที่ตลาดท่าแพกันนะคะ
เอาหลอดไหมจ๊ะ
เอาค่ะ ทุกวัน จะไม่จำจะจำไม่ได้ใช่ไหม โอ้ยแสงสวยอะอยากถ่ายรูปเลย เราแทบจะมาทุกซอยในละแวกกันหมดแล้วเนี่ย อุ้ย ยังไม่ได้กินเลย สวยจัง คือที่นี่นี่วิวสวยหมดเลย Oh my gosh เมื่อกี้เจอร้านกาแฟแบบ เฮ้ย อะไรข้างในอ่ะ มันคือตลาดท่าแพปะ คืออะไรอ่ะ
Mama, there are times I get carried away.
ซอยนี้ ฝรั่งหายไปไหนล่ะฝรั่ง มาเจอกับแอดแกทุย art gallery art course ในทางไปนะคะ ค่อนข้างที่จะเปรี่ยวใช้ได้ แต่ไม่เป็นไรมีคนเยอะ ที่สวยอะตอนนี้แบบ ดูมันไล่แสงอะ โอ้ ถึงแล้วยังไงเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหม
ฝนอย่าตกนะ
โอ้
อย่า
อยากกินอ่องมันปู จะมีไหมที่นี่ มีเหรอ ก็เขาบอกว่าอยู่ตลาดท่าแพ คนเดิน โอ้ลองเพะเพาะ คิดเธอเหมือนกัน ฉันอยู่ อุ้ยอีอุ Area. ทำไมต้องเอาสูงๆด้วยเนี่ย มันเห็นเหนียง <laughs> เราได้รองเท้ามานะ รองเท้าบุคคลดอยรองเท้าเด็กดอย580เอง มันเหมือนเป็นรองเท้า handmade ด้วยที่เขาทำเองอะ ไม่ได้สั่งโรงงานทำ น่ารักมากอะ เรากลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปซักผ้าตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็อาจจะไปนั่งรอที่คาเฟ่ มันน่ารักมาก แต่ว่ามันไม่มีใครเลยนะ มันมีแต่เจ้าของร้านเพื่อนเจ้าของร้าน <laughs>
แต่ตอนเนี้ยอะไรรู้ปะ
อะไร
แต่ตอนเนี้ย
โอ้ยแสบ สอนทำอาหารเนาะนี่น่ารักเนาะ
หรือว่าเป็น สอนฝรั่งทำอาหารไทย
เออ
Banner
ไม่พูดนะคะ ไปเล่นกับแมวมานะคะแล้วไปขอเขาล้างมือ ไว้กัน บ๊ายบายนะจ๊ะร้านนี้จะไม่เข้าอีกแล้วจ้าทำไม คนทำก็ไม่มีอะไรก็ไม่บอกเว้ยนี่คือผ้าทั้งหมดที่เราตากนะคะ ใช้พื้นที่ทุกส่วนให้มีประโยชน์
Hold on to love, that is what I do.